สวัสดีครับนี่เป็นคลิปชุดที่สองที่เราได้ไปร่วมทำบุญทอดกฐินที่ วัดป่าปฐมปฏิมาภรณ์ ตำบลกลางหมื่นจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าพยายามที่จะหารูปทุกคนไปในงานนะครับ ก็ทำได้ประมาณนี้ใครที่ไม่มีรูปเดี๋ยวส่งมา เดี๋ยวปีหน้าจะลงเพิ่มเติมให้นะครับ ก่อนที่จะออกไปวัดทุกคนก็จัดหนักเต็มที่นะครับนานๆจะได้แต่งสวยอย่างนี้ ผมตัดสินไม่ได้นะครับท่านดูเอาเองกันแล้วกันว่าใครสวยกว่ากัน ถึงบ้านเจ้าภาพนะครับอาจารย์ดวงมณีถิ่นวิไลผู้โยงใยสายบุญถึงพวกเราก็ถ่ายรูปร่วมกันไว้เป็นที่ระลึก แล้วทุกคนก็มารวมกันที่ศาลานะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศอัน อิ่มใจด้วยบุญกันทั้งนั้นนะครับ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธั
ก่อนจะกลับกทมก็แวะเที่ยวชมความงามที่วัดภูข้าวนะครับ สวยงามอย่างไรเชิญชมได้เลยครับ ถ้าเดินมาด้านหลังจะมีพระพุทธรูปปรางยืนนะครับ และปรางนั่ง เลยขึ้นนี่ก็จะมีเศียรพญานาค วันนี้ผมมามันจะ ร้อนหน่อยนะครับพยายามที่จะหามุมให้ ท่านได้ดูสวยงามแค่ไหน แล้วชาวบุญทุกคนก็เดินทางถึงรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขนโดยสวัสดิภาพ พบกันใหม่นะครับเมื่อใจเราตรงกัน